สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Car Vista วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความหรูหราเหนือระดับของรถมอเตอร์ไซค์ทัวริงที่หลายคนรอคอย นั่นคือ Honda Gold รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ Honda นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาผสมผสานกับเอกลักษณ์ความสบายและสมรรถนะอันยอดเยี่ยมของตระกูล Gold Wing ได้อย่างสมบูรณ์แบบรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สายเดินทางไกลที่ต้องการทั้งพลัง ความสะดวกและความปลอดภัยสูงสุดในการขับขี่ทุกเส้นทาง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda Gold สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและสง่างามมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดทรงคมช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในตอนกลางคืน ขณะเดียวกันยังให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย ตัวถังออกแบบให้มีความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความมั่นคงในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง โครงสร้างใช้วัสดุอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพิ่มความคล่องตัวและช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ Honda Gold สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ด้วยเครื่องยนต์แบบ หก สูบนอนขนาด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม ซีซี ระบบหัวฉีดไฟฟ้า พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลที่สามารถเร่งจากจุดหยุดนิ่งได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch Transmission ดี ซี ที รุ่นใหม่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและแม่นยำโดยไม่กระชาก เพิ่มความสบายในการขับขี่โดยเฉพาะในเมืองหรือขณะขับทางไกลต่อเนื่อง ในด้านสมรรถนะ Honda Gold สองพันยี่สิบหก สามารถทำความเร็วสูงสุดได้เกินกว่า สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยยังคงความนิ่งและสมดุล ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ Double Wishbone ที่ช่วยลดแรงสะเทือนจากถนนได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนด้านหลังใช้ระบบ Pro Arm ที่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดี และทำให้การเข้าโค้งเป็นไปอย่างนุ่มนวลและมั่นใจ การขับขี่จึงรู้สึกทั้งเบาและมั่นคงในเวลาเดียวกัน ระบบเบรกเป็นดิสเบรกคู่ด้านหน้าและดิสเดี่ยวด้านหลัง พร้อมระบบ เอ บี เอส แบบปรับอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Honda Selectable Torque Control เอช เอส ที ซี ที่ช่วยควบคุมแรงบิดให้เหมาะสมในขณะขับขี่บนถนนลื่นหรือพื้นผิวไม่เรียบ Honda Gold สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Auto Hold Function ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในขณะจอด เมื่อหยุดรถระบบจะทำการล็อกเบรกอัตโนมัติทำให้ไม่ต้องคอยบีบเบรกค้างไว้ โดยเฉพาะเวลาจอดบนทางลาดชันเมื่อผู้ขับเริ่มบิดคันเร่งระบบจะปลดล็อกให้ทันทีเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมือง ภายในห้องโดยสารของ Honda Gold สองพันยี่สิบหก หรือส่วนของแฮนด์และหน้าปัดควบคุม ถูกออกแบบให้เรียบหรูและใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทาง จี พี เอส ที่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์มีระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณเพลิดเพลินกับเพลงโปรดตลอดการเดินทาง เบาะนั่งของรุ่นนี้ถูกออกแบบใหม่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและใช้วัสดุที่นุ่มสบาย พร้อมระบบทำความร้อนในเบาะและที่จับแฮนด์สำหรับขับขี่ในสภาพอากาศหนาว ตัวถังด้านข้างมีช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกได้ถึง สอง ใบ และยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี สำหรับอุปกรณ์พกพา เรื่องของระบบไฟฟ้า Honda Gold สองพันยี่สิบหก ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนรุ่นใหม่ที่มีความทนทานสูง ช่วยให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดทำงานได้เสถียรขึ้น มีระบบ Start Stop อัตโนมัติที่ช่วยประหยัดพลังงานขณะรถหยุดนิ่ง และระบบ Smart Key ที่ทำให้การสตาร์ทรถและล็อกรถง่ายเพียงกดปุ่มเดียว ในด้านความปลอดภัย Honda ยังคงให้ความสำคัญสูงสุด รุ่นนี้จึงมาพร้อมระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วคงที่ Cruise Control และระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน Emergency Stop Signal ที่ช่วยแจ้งเตือนรถคันหลังเมื่อเบรกกระทันหัน ทำให้การเดินทางในทุกเส้นทางปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับตลาดการวางจำหน่าย Honda Gold สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาก่อนในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก จากนั้นจะเริ่มขยายตลาดไปยังยุโรปและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยในช่วงกลางปีราคาคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหก ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับความล้ำสมัยและคุณภาพระดับพรีเมียมที่ Honda มอบให้ Honda Gold สองพันยี่สิบหก คือสุดยอดมอเตอร์ไซค์ทัวริงที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียว ไม่ว่าจะเป็นความหรูหราเทคโนโลยีล้ำยุคสมรรถนะทรงพลังและความสบายในการเดินทางระยะไกล สำหรับใครที่ชื่นชอบการขับขี่เพื่อการผจญภัยหรือการท่องเที่ยว Honda Gold รุ่นนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดของยุคใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่อง Car Vista เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก